หลับตาลงช้าๆครับ ผ่อนคลายสบายๆ ไม่ต้องมากพิธีการสบายๆครับ ทำโดยทันที ไว้วางใจ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ทั้งใบหน้า ไหล่ เอว หลัง และทุกส่วนของร่างกาย อนุญาตให้ตัวเองได้ผ่อนคลายอย่างที่สุด หายใจเข้าลึกๆช้าๆสบายๆ หายใจออกผ่อนคลายเบาสบาย ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเกร็ง หายใจเข้าลึกๆช้าๆ ผ่อนคลายสบายๆ หายใจออกผ่อนคลายเบาสบาย อยู่กับลมหายใจสักครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อ พระมหาบารมีญาณอันศักดิ์สิทธิ์ จากเบื้องบน บารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ บารมีแห่งครูครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ด้วยนะโมพุทธายะ บารมีแห่งเราพระพุทธ และพระมหาโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ บารมีของพระอรหันต์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยจิตใจให้สบาย มิต้องพยายามกำหนดรู้ในสิ่งอันใด ปล่อยให้จิตเป็นไปเช่นนั้น ขอนอบน้อมต่อตบะฌานญาณของครูครูบาอาจารย์เบื้องบน องค์พุทธโพธิสัตว์พระอรหันต์ทั้งหลาย โปรดเมตตาหนุนนำส่งผู้คนทั้งหลายณที่แห่งนี้ ให้ได้รับการประสิทธิ จากเบื้องบน สูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆ หายใจออกผ่อนคลายเบาสบาย ให้เอามือด้านขวาของตัวเอง หรือมือด้านซ้ายของตัวเอง ประทับประทับเอาไว้ตรงกลางใจตรงตรงกลางอกของเรา ด้วยความรู้สึก ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา วันบัดนี้ไป ข้าพเจ้า อนุญาตให้ตนเอง ได้สัมผัสถึงพลังงานแห่งจิตอันยิ่งใหญ่ อันเป็นความรัก ความเมตตาแห่งแก่นแท้ อันบริสุทธิ์ อันเป็นมหาเมตตา มหากรุณา มหาอภัยต่อทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย ณ ท่ามกลางใจ พลังความรักความเมตตาที่แท้จริงของของข้าพเจ้ามีมากเพียงใด ขอให้ข้าพเจ้าได้สามารถสัมผัสรับรู้ได้มากเท่านั้น เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่น ว่าข้าพเจ้ามีแก่นแท้อันบริสุทธิ์ แก่นแท้ที่รักทุกสิ่งแม้ไม่น่ารัก แก่นแท้ที่เฝ้ามองอยู่ข้างใน แก่นแท้ที่มีความเป็นพุทธะในตนเอง แก่นแท้ที่มอบความสว่างไสว ในทุกที่วาราตรีและความมืดทั้งหลาย ได้คลายสลายไป แก่นแท้ที่คอยชำระล้างจิตใจของข้าพเจ้า และคอยส่งสัญญาณเตือนให้ข้าพเจ้าได้รู้ ถึงความดีชั่วทั้งหลายด้วยปัญญาแห่งตน ข้าพเจ้ายินดีสดับรับฟังเสียงแห่งความรัก ความเมตตาที่มาจากภายในของข้าพเจ้า อย่างดีที่สุด เพราะข้าพเจ้ายอมรับความบริสุทธิ์ในตนเอง ข้าพเจ้ายอมรับและพร้อมโอบอุ้มต่อแก่นแท้แห่งตนเอง ที่มีพลังความรักความเมตตาอันไม่อาจประมาณ ข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพ ต่อจิตวิญญาณภายในของข้าพเจ้าอย่างซาบซึ้งใจ ว่าข้าพเจ้าผู้นี้ ปรารถนาที่จะค้นพบความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง สัมผัสถึงดวงแสง ที่กำลังเปล่งรัศมีออกมา จากกลางอกของเรา อย่างสบายสบาย นี่คือความรักความเมตตา นี่คือความบริสุทธิ์ของเรา นี่คือความดีงามของเรา ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ไม่ต้องมีคำอธิบายอันใดมาพูด หรือมากล่าว เพียงแค่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น แม้ว่าชีวิตนี้ ปัจจุบันนี้ของเราจะเคยผ่านอะไรมาก็แล้วแต่ แต่แก่นแท้ภายในของเรายังคงบริสุทธิ์เสมอ โดยไม่มีสิ่งใดขัดข้องหมองใจทั้งสิ้น เพราะข้าพเจ้าผู้นี้ ยินดีให้อภัยตนเอง ในทุกด้าน และเปิดใจยอมรับตนเองในทุกๆสิ่ง และเชื่อมั่นในพลังงานความรักความดีงามที่ข้าพเจ้าได้มี เพราะข้าพเจ้ารู้แล้วว่าข้าพเจ้ามีความดีงาม มีพลังแห่งคุณค่า ที่สามารถส่งมอบสิ่งอันดีงามให้กับผู้คน เหมือนกับสายน้ำที่ไหลริน ที่มอบความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ ให้แก่มวลชีวิตทั้งหลาย เหมือนกับดวงแสงของพระอาทิตย์ที่มอบความสว่างให้กับทั่วล่าฟ้าดินจักรวาล ที่เหมือนกับสายลมที่พัดไปที่ใด ที่แห่งนั้นย่อมสงบเย็นสบาย ธรรมชาติเป็นเช่นใด จิตวิญญาณแก่นแท้ของข้าพเจ้าเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอยอมรับ ในแก่นแท้อันบริสุทธิ์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ด้วยจิตแห่งความเป็นพุทธะและโพธิญาณ ที่บังเกิดขึ้นเป็นความสว่างท่ามกลางใจ ที่ไม่มีความมืดมนใดจะสามารถเข้ามาย่ำกรายได้ นี่คือความบริสุทธิ์จริงแท้ และให้เราบริกรรมตามโค้ชธัญในขณะที่หลับตาอยู่นี้ว่า รัก เมตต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 า ละ เมตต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 า ข้าพเจ้าคือความรัก ข้าพเจ้าคือความเมตตา ความศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้า ได้สำแดงแก่นแท้ในหัวใจของข้าพเจ้า และพร้อมโอบอุ้มทุกสิ่ง ด้วยใจจริง บิดามารดาและข้าพเจ้าเพียงใด จิตวิญญาณของข้าพเจ้ามีความรักมากยิ่งกว่าสิ่งใด เพราะนี่คือรักแท้ในตนเอง ขอพลังแห่งความรักและความเมตตา อันเป็นโพธิญาณนี้ โปรดสถิต อยู่ในกายของข้าพเจ้า อยู่ในใจของข้าพเจ้า และอยู่ในใจของทุกๆคนณบัดนี้ด้วยเถิด ขอบคุณ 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 จากนั้นครับ ยกมือพนมขึ้นมาครับ สาธุพร้อมกันครับอ่ะ สาธุ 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 สาธุนะครับ จากนั้นค่อยๆขยับเนื้อขยับตัวช้าๆ สบายๆ และลืมตาขึ้นมาสบายๆครับทุกท่าน